สวัสดีค่ะ ทักทายพี่ๆทุกท่านนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะพี่หวาน พี่หวานมาคนแรกแล้วบอกพี่หวาน วันนี้รู้ดีว่ามีหมากหรือไม่มีหมากผลไม้กินบอกพี่หวานมากวนโม ขอบคุณนะคะ วันนี้ของดใส่ประแจนะคะ ล้างประแจนะคะ ขอโทษพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะ ทวดยาสวัสดีครับหลาน สวัสดีค่ะ มาทานผลไม้นะคะ วันนี้ผมมีผลไม้ทานนะคะ พี่ๆ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจ ทวดยาก็ทักทายพี่หวานนะคะ พี่หวานให้กำลังใจมาแม่อ้อย สวัสดีลูกสาว สวัสดีค่ะแม่อ้อย ขอบคุณที่ให้กำลังใจลูกสาวนะคะแม่อ้อย สวัสดีครับทุกท่านจากทวดยะนะคะ พี่ตังขอบคุณนะคะ พี่ตังขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะแม่อ้อยจากทวดยะนะคะกำลังใจจากพี่ตังขอบคุณนะคะ พี่ตัง เพื่อนวิบครับ เพื่อนโจครับ ขอบคุณนะครับ กินข้าวอิ่มแล้วบ่เพื่อนโจ ขอบคุณนะคะกำลังใจนะคะ พี่ตัง น้องบ้านสวน สวัสดีค่ะ จากแม่อ้อยกำลังใจจากพี่ตังขอบคุณนะคะ พี่ตัง น้องช่างโจ สวัสดีค่ะแม่ น้องช่างโจหรือว่าลูกช่างโจคะแม่อ้อยขอบคุณนะคะ พี่วิไลพี่วิรัตดีจ้าทุกบ้าน พี่วิรัตขอบคุณนะคะ ที่แวะให้กำลังใจ พี่ๆทุกท่านฝากไปเป็นกำลังใจให้พี่วิรัตด้วยนะคะ พี่วิรัตก็ต้องการหลังคาต้องการหลักกิโลอยู่นะคะ จ้าแม่อ้อยนะคะ จากพี่รัตคุณปิยะจากพี่หวานนะคะแม่อ้อยครับ จากคนโจ จ้ามีตังนะคะ จากพี่วิรัตนะคะเพื่อนโจได้ยินเสียงอยู่บ่นี่แม่อ้อยได้ยินเสียงลูกสาวไหมแม่อ้อย อยากกินแตงโมกับ <laughs> หมักซีดาลูกสาว มาทานได้นะคะแม่อ้อยมาทานด้วยกันนะคะแม่อ้อย ไม่ได้มีผลไม้มาโชว์หน้าหลายหลายวันแล้วนะคะแม่อ้อย ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ทุกกำลังใจ จ้าหวานนะคะ จากพี่วิรัตนะคะ พี่หวานครับ จากเพื่อนโจกำลังใจจากพี่รัตขอบคุณนะคะ พี่รัตคุณวิรัตนะคะ จากพี่หวานพี่ปิยะครับนะคะ จาก เพื่อนโจนะคะ